เจ้าพัดลมของเรานะคะทุกคนที่ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะคะ ในการออกแคมป์ควรที่จะมีพัดลมติดตัวมาด้วย รีวิวอุปกรณ์เข้าแคมป์นะคะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย เหมือนคบไปนานอะกูน่ะ
ทำไงให้เหมือนเดิมอ่ะ
อันนี้ก็คือยังไม่ครบคนนะคะ
อ๋อมึงเอาโต๊ะมาด้วยเหรอ
ใช่ก็มึงไม่บอกกูอะ
กูก็มี
เออไม่บอกอะอันนี้ก็คือ โอ้ยมะละกอช้ำมะละกอช้ำเอามะละกอไปไว้จุดอื่นเดี๋ยวมันไม่เอา <laughs> ขนของมาใส่ทรู
เอาเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อเขามีแค่รถ
เราไป รีวิวอุปกรณ์เข้าแคมป์ครั้งแรกของเราดีกว่า
อุ้ยนี่ไง
เข้าได้ออกไม่ได้ มากางเต็นท์สามคนแต่ว่าของนี่คือ
รถไม่ได้มีลำโพงนะ
อุปกรณ์เข้าแคมป์
เต็นท์นู้นก็มี
ครั้งแรกนะคะ อันนี้คือไฟ
นี่ลงไปไหนอะ
เราจะทำการประดับไฟ
ลงหลังคาเนี่ยเหรอ
ที่เต็นท์ของเรานะคะโอ้ยร้อน
เราไปยังไงอะ
อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกระติกน้ำนะคะ
อย่างเงี้ยเหรอ
กระติกน้ำแข็ง แล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆนะคะ
ฮะมัสซีนาบอล มัสซีนาบอลจะไป
<laughs> ขนมนมเนยนะคะ แล้วก็โต๊ะสำหรับตั้ง
เป็นเต็นท์ผู้หญิง
แล้วก็แน่นอนว่า
ฟุ้งฟิง
เราก็ต้องขาดไม่ได้คือครกกับสากเพราะว่าแคมป์
อ้าว แล้วทำไมฝั่งนี้ไม่มี
<laughs> แคมป์ของเราจะนัวมากๆเลยนะคะ
ทำไมฝั่งนี้ไม่มี
นี่จ้าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
ไหนอะอ๋อนู่น
บอกเลยว่าปลาร้ายี่ห้อนี้อร่อยมากนี่ขาดไม่ได้นะคะอืมเราก็ต้องมาเช่าปลั๊กไฟด้วยนะคะ
ติดรอบเต็นท์เลยปะล่ะ
แบบนี้ก็จะมีสองหัว แล้วก็เสียบพ่วงตรงนั้นก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ อุปกรณ์ต่อมาก็คือ โคมไฟ
ไฟเราจะไฟเราจะแบบนี่มากเลยนะอลังมากเลยอะ
พัดลม ครีมกันแดด ฐานตั้งโคมไฟ แล้วก็อุปกรณ์จิปาถะเฉพาะ มะนาวนี่คือขนมาทำไมเยอะแยะ ก็ไม่รู้ เอามาไว้ก่อนดีกว่าขาด แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรอีกอะ เย็นๆลำโพงนะคะ แล้วก็ถ่าน เอาไว้หุงต้ม เพื่ออรรถรสนะคะ ไฟอย่าลืมนะคะ
ต้องค่ะ
เพื่อบิ้วบรรยากาศ
จะได้รู้ว่าเต็นท์นี้มีแต่ผู้หญิง เรียกแขกชอบมาดูครบครันไปอีกสิคะ
ต่อไปเราก็จะรับออเดอร์ตามเต็นท์ต่างๆนะคะ ไปมื้อเที่ยงได้ปะเออไม่ใช่มื้อ มื้อบ่าย
อาหารว่าง
อาหารว่างนะ คะ
Say hello เพื่อนบ้าน
อย่าเจ้ยว่าอะไรนะตอนนั้นอะ say hello say hello เพื่อนบ้านอะ
ก็ Say hello my video คี
เออ
ใหม่ Hi <laughs> You wanna come to enjoy with my video clip? <laughs> เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน say hello อายเหรอ ไม่อายหรอก
ก็คืออาชีพเสริม เอาจริง ๆ นะ จะบอกว่าตำอร่อยกว่าบางร้าน เอาจริง
จะคอยดู
ๆเอาดีๆ มันตำอร่อยกว่าบางร้านจริง ๆ เพราะว่าปลาร้ามันอร่อยมาก
ไม่ได้เป็นที่ฝีมือ
ปลาร้าอยู่ไหน เอาก็ฝีมือด้วยแหละ แล้วก็ใส่ผงชูรสแบบ
อืมเขา
เนาะ
พอดีอะไรคือจริง
ซอยถี่มาก
ๆแล้วตำส้มตำมันง่ายมากเลยนะ มันใส่แค่หนึ่งนะ ถ้าปลาร้าอร่อยอะทุกอย่างจบ มันก็ใส่แค่
มึงเอามะนาวกูลงมาปะ
เอามาเอามา เอามาไหม
เอ้า
เอามา เนี่ย คิดดูว่า ขนาดท่าในการฝานมะละกอยังชำนาญขนาดนี้แล้วตอนตำจะแบบ
อืมสู้เขาไม่ได้หรอกเขาซอยถี่มากเลย
โอ้โหเหี้ย
อุ๊ยทำไมต้องไปดูเขาขนาดนั้น
ถี่จริง
อุ้ยทำไมทำไมน่ากลัวขนาดเนี้ยเต็นท์นี้แบบมันน่ากลัวมากเลยค่ะ เหมือนมากับตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบ
ยุ้ยมึงต้องสู้แล้ว
ขอดูหน่อยก่อน ดู นี่นะ วิธีการนี่หั่นเสร็จหมดแล้ว ทีนี้หันมาหั่นฝั่งนี้ก่อน จะได้จับถนัดถนัดก็ ทีนี้เวลาสับเห็นไหมเขาก็จะเริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็ไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆ มันจะทำให้เราแบบเหมือนแบบ ได้เนื้อมะละกอทั้งหมด
ไอเนี้ยมันขอ
ที่รีบงไปเนี่ยได้จานหนึ่งแล้วจริง
เห็นไหมนี่แหละของแท้ นี่แหละของแท้ original ต้องอย่างนี้แหละ โอ้ เห็นไหมนี่เส้นมะละกอที่เวลาที่เราตำอร่อยอ่ะ ดูนะ เส้นมะละกอแบบนี้มันจะอร่อยกว่าเส้นมะละกอที่แบบที่เขาใช้เครื่องในการฝานยาวๆอ่ะ นี่ดูเส้นแบบนี้ จริงๆ คอยดูนะเวลากินมันจะอร่อยกว่า
อืมไม่นี้
เจ้ากินเผ็ดได้ปะมึงกินเผ็ดได้ปะ
แซ่บสุด
สี่ลูกพอไหม
ๆ มึงนั่นแหละกินได้ไหมถามคนอื่นแหม
โอ้ยเอาแบบเซิร์ฟๆก่อนแล้วกันเนาะแบบเฮ้ย
ไม่ใส่กระเทียมเหรอ
ไม่กูไม่กินกระเทียมแล้วกูก็ไม่มีกระเทียม
ในรถกูมีนะ
ไม่เอากูไม่กินกระเทียม
เดี๋ยวเรามึงมีทำอะไรก่อน
เติมน้ำมันแล้วมันแถม
ทำกระเทียม
อืม
เฮ้ยบางจาก
ใช่
อืม
เอาเหรอ
เห็นเขาโฆษณาอยู่
งงมากเลยนะ ให้อะไรพี่เนี่ยกระเทียม
ห้าเม็ดก็มะนาว
เดี๋ยวก็รู้ว่าจะแดกได้ไม่ได้
ได้สิ กินเปรี้ยวไหม กินอร่อย
กินอร่อย เอากินอร่อย
เออ รู้เรื่อง
เอารสอร่อย
อร่อยจริงๆ ดู ถ้าแบบอุดร original นะ เขาก็จะแบบใส่มะเขือเทศประมาณสวนหนึ่ง คือถ้าเกิด
ไม่เอาคั่วออกเหรอ
เอาคั่วออกอยู่ แต่เราจะตำหลายครกไง เราจะไม่ตำครกเดียว เพราะว่ามันจะหลายรสชาติ เราจะเน้นแบบหลายรสชาติไง ประมาณสามลูก
ไม่จำเป็นอร่อยหรอกกินแล้วก็หันหน้าไปทางนู้นก็แซ่บละ อืมขนลุก
อุ๊ยเดี๋ยวมันจะหวานเกินไม่ใช่ มันจะเปรี้ยวเกิน เมื่อกี้ใส่มะนาวเยอะ ก็ต้องตำมะเขือเทศก่อนให้มันแบบ
มันก็เละดิ
ใช่ เราก็ต้องการน้ำมะเขือเทศไง นี่แหละคือเคล็ดลับ จากนั้นเทดูไปเลย ก็
สปอนสปอนเซอร์ต้องเข้าละ
อันเนี้ย เชฟไพฑูรย์ก็ต้องเข้าละ
โอ้คนคักคัก
เออแต่เขาเนียนจริงๆเนาะ
หนึ่งช้อน
แล้วต้องใส่ตู้เย็นไหมปลาร้าเนี่ย
ไม่ต้องใส่ เพราะว่ามันต้มมาแล้ว
อืมกูว่าแล้ว
ผงนัว
ไม่ต้องใส่เยอะ
เหรอ
มันปลาร้ามันเยอะอยู่แล้ว จริงๆ เราจะไม่ใส่เยอะนะ แค่นี้พอ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เยอะไม่เยอะ
ใจเย็น
จริงๆไม่ได้ใส่เยอะ จากนั้นอ่ะ เราก็ต้องเห็นไหมเวลาที่ร้านเขาเขาก็จะแบบอย่างนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหม ดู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 เนี่ย เห็นปะน่ากินปะ
อืมโอเค
ไม่ให้กินมันเนียนมาก
ส้มตำอ่ะนะ
คนอุ้ยหอมอ่ะ
เนื้อหอม
หอมปลาร้าไม่มีเป็นตัวหรอ
บ้า
เหมือนเป็นอะ
นี่บอกเลยไม่ต้องชิม กินไม่หมดก็เททิ้ง เปลี่ยนมือตำนะคะ
ดับแรกใส่
พริกค่ะ
อ่าโอเค
ตอนนี้แม่ค้าไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรก่อนนะคะ ปิดเพลงด้วยค่ะ
แล้วมึงส่งรูปธัญการให้กูทำไม
เอ้าเหรอ <laughs> ไม่รู้
ใส่พริกค่ะ
นี่ขนาดยังไม่กินอะไรนะ
รูปคุณธัญการ
คุณจะใส่พริกกี่เม็ดก็แล้วแต่เลยนะคะ
ความแซ่บตามแม่ค้าแม่ค้าแซ่บมาก
นี่นะคะทุกคน ในขณะที่เต็นท์อื่นนะคะ เขามาแบบมินิมอลดูนะคะ เพลงเขาก็จะแบบคลาสสิกคลาสสิกแดดๆแบบนี้
กี่เม็ดแล้ววะ มาค่ะ หกแล้วไงต่อตำเลยใช่ไหม
พริกหกเม็ดเหรอ
เออตำเลยนะ
อ่าตำเลยค่ะ แต่ว่า
อ่าพริกเสร็จแล้วแล้วได้ต่อจ้า
พริกเสร็จแล้วตามด้วย เนี่ยค่ะ เครื่องปรุงคุณสามารถเลือกได้เลย
จะใส่อะไรก็ได้ใช่ปะเอามะเขือก่อนใช่ไหม
ใช่ มะเขือเทศ ใส่ไปเลยให้หมดเลยสองลูก เพราะว่าการใส่มะเขือเทศเยอะ เดี๋ยว มะเขือเทศต้องหั่นก่อนนะคะคุณ มีดค่ะ คุณจะใส่แบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่อยากมือเลอะอ่ะ
ก็ทำไมทีแรกไม่จับตั้งแต่ทีแรกเล่า ใส่ไปเลยสองลูกมันจะได้แบบเป็นน้ำแบบ เยอะๆ
ต้องหั่นค่ะ
โอ้ย
เชี่ยเชี่ย อือหือ
ว่าแมลงวันตัวนี้มันต้องชอบพวกเราแน่เลย
ถ้าแมลงวันมันตัวใหญ่
ไม่ไปไหนเลยอะ
มัน
ผึ้งวะ
อ่า
อ่ะ มะนาว
เอาตำเหมือนไหมคะเหรอ
มะนาวก่อน
อ่ะไหนว่ามะนาว
ซีกหนึ่งก็ได้ ซีกแบบ
ต้องคลึงก่อนนะคะ
อย่าใส่เยอะเกินนะมะนาวอะ
ชอบค่ะเปรี้ยว
จริงเหรอ เมื่อกี้ก็ไปคึงใส่ที่มันแบบเหยียบไปเหยียบมาแหละ
ๆอือหือ
ไม่ต้องใส่แล้วน้ำปลา ดูน้ำมะนาวน้ำมะนาว
โอ้งงไปหมด
นี่ รู้วิธีการในการบีบมะนาว ดูภูมิใจ
ขออีก
ปาด ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ
โอ้ยแมง แล้วไงต่ออ่ะ
แล้วก็ปลาร้าผงชูรส แล้วก็น้ำปลาใส่ลงไป
เน้นสูตรไม่เน้นอร่อย
ปลาร้านะคะ
จะใส่แค่ไหนอ่ะ พอแล้วพอแล้ว
เยอะไหม
พอแล้ว พอแล้ว เออ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา เอาใส่ ใส่แบบช้อนด้วย หรือทัพพีด้วย จะได้มองเห็น พอแล้ว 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 เดี๋ยวเค็ม อืม ผงชูรส กลัวไม่ใส่ไง ก็ต้องบอกไว้ก่อน ใส่ไปเลยไม่เป็นไรหรอก
ทีอย่างเงี้ยบอกกูให้ต้องตวง
แหละ ของอร่อย เราก็ต้องใส่ให้มันพอดีเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ชิมน้ำปลาร้านิดนึง พอละ ชิมก่อน ชิมก่อนแตะแตะชิม
เดี๋ยวมันยังไม่ละลาย อื้อหือนัวมากเลยอ่ะ
ดูสี ดูสี ได้ อร่อย อ่ะ อร่อยเสร็จ ใส่
หมดเลยอะ
ไม่
เอาเหรอ
ใส่หมดมันจะ มันจะเยอะไป มันจะเกินเครื่อง ใส่แค่นั้นก่อน แล้วทีนี้อย่าลงสากแรงนะ เพราะว่ามันจะทำให้เส้นมันเละ เอาแบบพอแบบเหยาะๆๆๆๆๆพอ เออ นั่นแหละ แล้วก็ชิมดูว่ามันแบบ โอเคไหม ถ้าไม่โอเคก็เพิ่มเส้น
มันต้มอ่ะน้ำมันเยอะเนี่ย
ไม่ ช- ชิมดูก่อนพอแล้ว เดี๋ยวมันเส้นมันเละ ถ้ามันไม่โอเค
ชิมให้กูชิมหลายรอบจัง
ถ้ามันไม่โอเคก็ใส่เส้นมะละกอเพิ่ม เออไม่ใช่ ใส่เส้นขนมจีนเพิ่ม
ให้กูชิมหลายรอบจัง
เรียบร้อยค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ส้มตำ
ก็อย่าลืมกด
สามโคก
subscribe ให้ YuiUr ด้วยนะคะทุกคน
อ่าเลิศ
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย